คำถามนี้ครับถามว่าเราเนี่ยนะฮะสามารถเป็นเจ้าบ้านก็คือเป็นเจ้าบ้านในทะเบียนบ้านนะครับได้กี่หลังสมมุติเรามีบ้านสัก2หลังแล้วกันนะครับ
ครับ
เราเนี่ยสามารถเป็นเจ้าบ้านทั้ง2หลังในทะเบียนบ้านได้เลยหรือเปล่าครับพร้อมๆกันเนี่ย หรือว่าต้องทีละหลังครับ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับได้แค่หลังเดียวครับ
ไม่ได้ชัด
ระบบคอมพิวเตอร์ของกรมการปกครองของเขตมันขึ้นเลยว่ามันก็ได้แค่หลังเดียวครับพอจะถือไปจดเป็นเจ้าบ้านอีกหลังนึงเนี่ยมันก็ไม่ได้ละนะครับแต่ว่ามันไม่เหมือนกับการถือครองบ้านนะเป็นเจ้าของบ้านหลายๆหลังเป็นเจ้าของบ้านมีชื่อเป็นเจ้าของในหลังโฉนดเนี่ยกี่สิบกี่ร้อยหลังก็ได้แต่ว่าเป็น
อืม ครับ
เจ้าบ้านเนี่ยนะครับเป็นผู้มีหน้าที่รับผิดชอบตามพระราชบัญญัติการทะเบียนบ้านในบ้านการทะเบียนราษฎร์ในบ้านหลังนั้นเนี่ยได้แค่หลังเดียว หนึ่งคนเป็นเจ้าบ้านได้หนึ่งหลังครับใช่ครับ
ทีละหลังถูกไหมครับ ทีละหลังมีหลัง A แล้วหลัง B ก็ต้องว่างไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อา
ครับ
ผมขอขยายความ point นี้นะครับผมชอบเพราะว่าถ้าตามกฎหมายแล้วเจ้าบ้านกับ เป็นเจ้าของบ้านที่เป็นชื่อหลังโฉนดเนี่ยเป็นคนละเรื่องกันเนาะเป็นเจ้าบ้านในทะเบียนบ้านคือมีชื่อเป็นเจ้าบ้านต้องใช้คำว่าอะไรถึงจะถูกต้องนะครับเป็นสิทธิ์
ใช่ครับ มีชื่อเป็นเจ้าบ้านครับเป็นเจ้าบ้านพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎร์เนี่ยมันกำหนดให้มีเจ้าบ้าน
อา อา
ครับซึ่งเจ้าบ้านตามพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎร์เนี่ย มันมีแต่หน้าที่มันไม่ได้มีสิทธิ์อะไรเลยมีหน้าที่แจ้งเกิดแจ้งตายแจ้งคนย้ายเข้าแจ้งคนย้ายออกนะครับถ้าไม่ทำมีโทษปรับ
อา โอเค
นะครับแต่ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นสิทธิ์คือว่าเราเป็นเจ้าของตามกฎหมายเอาไปขายเอาไปเช่าไปอะไรได้นะครับชื่อจะไปปรากฏอยู่หลังโฉนดบางคนที่เป็น
อาครับ ครับ
เจ้าของบ้านแต่ไม่ได้เป็นเจ้าบ้านก็มี นะครับบางคนเป็นเจ้าบ้านแต่ว่าเป็นเจ้าบ้านแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของก็มีเป็นบ้านของคนอื่นอย่างเงี้ยครับ
อา ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญครับอย่างเช่นคนที่มีบ้านหลายๆหลังหรือว่าลงทุนอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ยอย่างเช่นเคสของผมอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องค่อยๆย้ายชื่อเข้าทะเบียนบ้านปีละหลังปีละหลังเพื่อที่จะลดเรื่องค่าภาษีธุรกิจเฉพาะเวลาขาย
อ่า อ่าใช่ครับ
คำถามนี้มันก็เลยผมก็เลยเนี่ยก็เคลียร์กันไปด้วยว่าเรา
ครับ
ไม่สามารถเป็นเจ้าบ้านพร้อมกัน2หลังได้นะครับต้องทำทีละหลัง
ไม่ได้ ไม่ได้
พอครบ loop ค่อยเปลี่ยนไปทีละหลังแบบนั้นนะครับ
ครับ ครับครับ
อา
ครับ
เจ้าบ้านต้องอายุตั้งแต่เท่าไรนะครับมีกำหนดไหมครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบเลยครับมีกำหนดอายุไหมครับ
อืมไม่แน่ใจแต่ว่าอันนี้เข้าใจว่า20ปีนะครับก็คือว่าบรรลุนิติภาวะนะครับในการทำนิติกรรมแบบว่าการแบบมีหน้าที่ตามกฎหมายก็คือ20ปีครับต่ำกว่า
อืม โอเค อันนี้ก็ make sense
นี้ไม่ได้
พัทยานะครับถามว่าอยากสอบถามเรื่องภาษีที่ดิน สำหรับบ้านหลังแรกนะครับถ้าเกิดว่าราคาถูกกว่าบ้านหลังที่2แล้วกันนะครับ ทำอย่างไรดีเพื่อให้ราคาบ้านหลังแรกกลายเป็นบ้านหลังที่2นะครับ เพื่อที่เอาสรุปว่าจะทำยังไงดีให้เสียภาษีน้อยลงเพราะว่าบ้านหลังแรกราคาบ้านหลังแรกราคาถูกกว่าเช่นบ้านหลังแรกล้านหนึ่งบ้านหลัง2มัน3ล้านทำยังไงดีเพราะว่าด้วยภาษีที่ดินน่ะเราจะเสียบ้านหลังแรกถูกต้องไหมครับคำถามคือจะทำยังไงให้ไอ้3ล้านเนี่ยมากลายเป็นบ้านหลังแรกทำได้ไหมอย่างเงี้ยครับพี่โอสามารถทำได้ไหมครับ
บ้านหลังแรกเนี่ยจริงๆต้อง มันเรียกว่าบ้านหลังหลักดีกว่านะครับเพราะว่าทีนี้มันมีหลายหลังแล้วมันไม่มัน
อา ครับๆ
เพราะว่าไอ้หลังที่สองมันก็จะไม่กลายเป็นหลังแรกในความหมายนั้นแล้วคือว่าจะให้กลายเป็นบ้านหลังหลักเนี่ยก็คือต้องย้ายชื่อเข้ามาอยู่ครับ มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านแล้วก็มีราคาไม่เกิน50
อา ชัดเจน
ล้านบาทนะครับคือชื่ออยู่ในหลังไหนก็หลังนั้นแหละที่
อะฮะ หลักๆอา
จะเป็น ใช่เป็นหลังหลักครับครับครับ
เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยน mindset นะครับว่าจริงๆมันไม่ใช่หลังแรกครับมันคือหลังหลักหลังหลักคือหลังที่เรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเรามีกี่หลังไม่รู้ครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทะเบียนบ้านเราอยู่ชื่อเราอยู่ในทะเบียนบ้านหลังไหนนั่นแหละครับเรียกว่าบ้านหลังหลัก แล้วก็ย้อนกลับไปคำถามเมื่อกี้ว่า1ทะเบียนบ้านมีชื่อได้แค่คนเดียวเท่านั้นหมายถึงว่าเราจะเป็นชื่อในทะเบียนบ้านได้แค่หลังเดียวเท่านั้นไม่สามารถกระจายได้เนาะดังนั้นไอ้หลังนี้แหละครับเป็นหลังหลัก
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับถูกครับ
นะครับ
ใช่ครับก็เราก็ย้ายชื่อเข้าไปอยู่บ้านหลังที่แพงที่สุดเพราะว่าก็จะได้รับการแบบยกเว้นภาษีมากที่สุดครับ
อา หลังอื่นก็จะกลายเป็นหลังรองของเราแล้วก็จะจ่ายตาม
ครับ
สัดส่วนภาษีว่ากันไปนะครับ
ครับ
ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ